คอร์สเรียน AutoCAD 2016 นะครับ ในคอร์สนี้มีแถม 2D แล้วก็ 3D เข้าไป 2D จะเป็นหลักสูตรหลักนะครับ แล้วก็จะมีแถมคอร์สเรียน 3D หรือเทคนิคการใช้งาน 3D เข้าไปให้ด้วยนะครับ ในนี้มีสอนอะไรบ้างหลักๆนะครับ ก็จะมีสอนเป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดที่อยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆน้องๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ เพียงแต่ว่าวิดีโอนี้ก็จะแนะนำการใช้งานนะครับ แนะนำว่าข้อนี้มีหัวข้ออะไรบ้าง เป็นคอร์สเรียนพื้นฐานนะครับผม ซึ่งมีคำสั่งพื้นฐานที่อยู่ในนี้ เป็นบทเรียนมาตรฐานครับ เรียนตั้งแต่บทที่ 1 จนถึงบทที่ 10 เป็นบททบทวนนะครับ บทที่ 1 ถึงบทที่ 8 จะเป็นการใช้งานคำสั่งทั่วไป ส่วนบทที่ 9 นะครับ จะเน้นเกี่ยวข้องกับการพอร์ตงาน การสร้างกระดาษนะครับ คอร์สเรียน AutoCAD 2016 เหมาะกับท่านที่มี AutoCAD นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน2018 ลงไปนะครับ ซึ่งหน้าต่างการใช้งานจะใช้งานได้เหมือนกัน คอร์สเรียนนี้นะครับในร้านออนไลน์ เราจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆน้องๆรับเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ลดอีก 50% นะครับ ลดอีก 50% ดังนั้นขอจำไว้นะครับ คอร์สเรียน AutoCAD 2016 เหมาะกับท่านที่มี AutoCAD ตั้งแต่ 2018 ลงไปนะครับผม และก็มีการสอนการใช้งานคำสั่งพื้นฐานนะครับผม